ตอนนี้เราอยู่กันในที่สนามบิน HONGKONG นะครับ นกอยู่ข้างนอก เดี๋ยวนี้เรารอรถไฟเข้าเมืองนะประมาณ3 นาที นะดูกัน แล้วก็เราก็มากับสมาชิกครอบครัวเดิมนะฮะ แต่วันนี้ยังไม่ให้ถ่ายใกล้นะครับเนื่องจากว่าลูกอ้วกบนเครื่องบินนะ <laughs> เหม่มากเดี๋ยวจะไปที่พักอาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินกันข้างนอกนะครับ โอเคไป
พี่ก็เดินขาเขาไม่ถูก ใช้ไอ้นี่ไง รอขึ้นรถไฟ หน้ามันเนี่ยใช้ GTP
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ วิวเราถอยหลังนะครับ
วิว
<laughs> เรานั่งผิดฝั่ง จริงๆถ้าเรานั่งฝั่งนู้นจริงๆถ้าเรานั่งฝั่งนู้นเนี่ยมันจะหันหน้าออกมาเงี้ยมันจะไปง่ายหน่อยตอนนี้ ถอยหลังไปมองเห็นไหมเนี่ย ก็ใครที่มีอาการเวียนหัวง่ายนะฮะก็ให้นั่งฝั่งที่เป็น จะบอกไงดีวะเนี่ย
ตอนนี้ถ้าพี่
มันไม่มีที่เขียนไว้ไม่เป็นไรเรานั่งถอยหลังไปแล้ว นะครับไปลุ้นเอาเองแล้วกันเราก็ว่าทำไมตรงนี้คนไม่นั่งกันเลยนะโล่งเลยเนี่ย
แล้วพอเดี๋ยวพอขากลับ
เหลือนั่งกันอยู่แค่นี้ เดินทางด้วยเครื่องบินและรถไฟมานะครับสักเกือบชั่วโมงแล้วตอนนี้น้ำยังไม่ได้กินเลยหิวข้าวมาก <laughs> วันนี้น่าจะจบที่ 7-Eleven นะร้านสะดวกซื้อ นะครับ <laughs> บันไดเลื่อนสูงมาก ก็ วันนี้ก็จะเป็น vlog พาเดินทางใน HONGKONG นะครับตามสไตล์ พี่แท้งนะครับผม มาเดี๋ยวใกล้จะถึงทางออกแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ โอเคเอาละครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะสัมผัสอากาศที่ HONGKONG เป็นครั้งแรกนะครับ นะเดี๋ยวเราแวะดูแผนที่กันก่อน นี่ <laughs> นิดหน่อยก็บันได อ่ะไกลละเดี๋ยวอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ อ่ะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าฉันต้องแบกกระเป๋าขึ้นบันไดเนี่ย <laughs> ตายแน่กู เอาจริงดิ
ไหวไหม
อ๋อแค่นี้เอง ต้อง
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมา อ๋อโอเค
อ๋อ เอาละตอนนี้เราออกมาสู่ถนนของ HONGKONG กันแล้ว นะครับเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันนะฮะ มาอยากบอกว่าอากาศที่ HONGKONG ตอนนี้ก็เหมือนเมืองไทยเลยนะฮะไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะหนาวนะปรากฏว่า ไม่หนาวเอาละ นี่มาชมถนนหนทางเลยครับตอนนี้ โอ้ รถเมล์ของนี่เป็นภาษาจีนด้วย เป็นรถรางที่ใช้นู่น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 ลายขาว มันใช้รางรถรางกันอยู่นะ นี่คันไหมนี่ โอ้ร้อนมากวันนี้
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
มื้อแรกใน HONGKONG นะฮะบะหมี่เนื้อ beef brisket นี่อันนี้ US ฮ่องเอ้ยไม่ใช่ดอลลาร์ HONGKONG ครับ
ร้อนลูกร้อนเอาเลยเข้าปาก
เดี๋ยวแม่ทำให้แม่ทำให้
ขอถ้วยหนึ่งเข้ามาถ้วยหนึ่งไหม
เขาไม่นั่งหนีนะอ๋อมีเออ
ชิมก่อน <laughs>
อร่อยอ่ะน้ำซุปอร่อยอ่ะ
ซุปเข้ม
เนาะ
ไม่ต้องปรุงเลย มาชิมเส้นกันดูนะไว้ให้นะว่าอยู่ตรงไหน
ดีได้แก้วมังกร
<laughs> เส้นหมี่ก็เป็นแบบ
โทษ
เส้นเล็ก
ที่เป็นเนื้อเนื้อได้ไหม เนื้อชิ้นหนึ่ง
เส้นหมี่ก็เป็นแบบเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็
ตัว
เนื้อ
เขาไม่เคี้ยวหรอกกินเส้นหมี่ก่อนอ่ะอย่าเพิ่งคนนะเอาก่อน
โอ้ เนื้อเปื่อยมากเลย เนาะ
เดี๋ยวให้เขากินเส้นก่อนแล้วค่อยกินเนื้อตาม
เนี่ยแค่คีบมานะเนาะ
พ่อคีบใส่ปาก เดี๋ยวแม่ป้อน พี่ลินหิวอ่ะดิ
เส้นบะหมี่เหลืองก็จะ
เส้นเด้งๆดี
เล็กๆหน่อยนะ
เส้นแบบเขาทำเอง
ทั้งเส้นทั้งเนื้อทั้งซุป
เอาเนื้อไหมเอาเนื้อไหมครับเอาไหมเออโอเคเอาเนื้อหน่อยนะเนี่ยเสร็จเสร็จ
เนื้อหน่อย มันเปื่อยมากๆเลย
เหรอ
เออมันเปื่อย
อืม เนาะเอาเคี้ยวก่อนเคี้ยวให้เสร็จก่อน
คนนี้ลุยๆหน่อยนะลูกนะ
เออลูกสุดยอดเลยอ่ะ
โอเคนะ อืมที่เป็นเปื่อยมากๆเลย แล้วเดี๋ยวไปกินนมนอน
อร่อยไหมเนื้อ
ร้อนอ่ะร้อน
ไม่ร้อนร้อนอะไรชิ้นบางมาก
ไม่รู้ว่าหยือมาอร่อยจริงนะแต่ว่า
ไอ้นี่มันร้อนมาก
มันเขาอื้อแบบว่าเหมือนแบบรส
มันอร่อยจริงๆ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากลับมาที่พักแล้วนะฮะ ก็มารีวิวห้องพักกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ พี่แดงก็เลือกเป็นโรงแรมชื่อ สเตลล่านะครับ ก็เป็น Stella Hotel นะ เป็นโรงแรม อยู่ในใจกลางเมือง HONGKONG เลยนะฮะมาดูกันนะครับ จะบอกว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างจะ โอ้ นะก็ไม่แคบมากนะฮะ แต่ระบบการทำงานนะฮะเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับแอร์แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟนะฮะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ <coughs> ห้องน้ำนะครับแบบนึงไม่ได้เปิดไฟ นะโอเค นี่เปิดไฟห้องน้ำเรียบร้อย ด้านในนะครับก็จะมีซิงค์ล้างหน้านะครับ มี เป็น น่าจะเป็นแปรงสีฟันนะเขาเขียนว่า amenity นะฮะแปรงสีฟันสบู่ล้างมือ แล้วก็มีแชมพู conditioner กับ shower gel ให้นะครับ ได้ฝักบัวเป็นแบบ rain shower ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ชักโครกธรรมดานะครับ แบบกดน้ำที่พิเศษเลยเนี่ย ตรงนี้ คือพี่แจ้งหาผ้าเช็ดตัวไม่เจอนะฮะเขาอยู่ตรงนี้นี่ เปิดว้าประมาณนี้ <laughs> อยู่นี่เลยนะครับ มีผ้าเช็ดตัวสองผืนผ้าเช็ดหัว สองผืนให้โอเคครับ และทีนี้เอาละต่อจากนี้เราไปดูที่ห้องนอนกันนะครับผม มาห้องนอนนะครับเข้ามาถึงก็จะ มีนี่เลยชุด น้ำดื่มนะครับ และนี่ก็จะเป็น น่าจะ กาแฟนะฮะ black tea อันนี้นี่ black tea เป็นกาแฟเอ้ยเป็นชาไม่ใช่กาแฟโทษที black tea นะฮะเป็นชานะครับ มีการน้ำร้อนให้แล้วก็มานี้ด้านใต้นี้ ชึบจะมีตู้เย็นอยู่นะครับ ซึ่งพี่แดงเอาของมาใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> เอาขนมเอาน้ำมาใส่เรียบร้อยแล้ว จริงๆมันจะเป็นตู้เย็นเปล่าๆนะ อ่ะโอเค ถัดมานะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ <coughs> โซนนั่งเล่นนะฮะ นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ ตู้เสื้อผ้าไม่ใช่ อันนี้เป็นตู้เก็บร่มโอเคผมมีที่เก็บรองเท้าเก็บของอะไรข้างล่างเลยนะฮะ แล้วก็ด้านนี้เปิดยังไงเนี่ย ทุกอย่างในนี้ซ่อนที่เปิดได้แนบเนียนสุดๆอันนี้ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อนะครับ มีตู้เซฟให้อ้าวมีโทษทีมีผ้ามากองไว้กัน <laughs> มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับให้เก็บของมีค่าได้นะครับ มาดูกันนี้ นอกจากมีทีวีโต๊ะนั่งเล่น โต๊ะนั่งเล่นอย่างนี้ปลั๊กไฟนะฮะแล้วก็เตียงจะเป็นเตียงขนาด5ฟุต นะครับ มีส่วนของโซนนั่งทำงานได้นะฮะตรงนี้ นั่งทำงานตรงเนี้ย นั่งกันที่ริมเตียงแล้วก็นั่งทำงานไปเลยนะครับนี่ ชุบชุบชุบเซ็นเช็คป้า <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ๋อสวิตช์ไฟนี้ <laughs> สวิตช์โคมไฟนะครับโอเค บรรยากาศตรงนี้ด้านในก็จะติดกับหน้าต่างเลยนะฮะ <coughs> นี่คือบรรยากาศในคืนของ HONGKONG นะครับ เอาละครับ ที่พักของพี่แจงก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆมาพักอยากลองมาพักได้ก็อยากลองมาพักนะครับ ก็ สามารถ search หาได้ในแอปพลิเคชันพวก Booking หรือว่า Agoda ได้เลยนะฮะ แต่รู้สึกว่าเพื่อนจะกุ้งจะจองมาใน trip.com นะ ก็นั่นแหละตกอยู่ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ห้องประมาณนี้ ก็อยู่ง่ายอยู่สบายหน่อยดูเป็นสัดเป็นส่วน นะ เอาละครับ <coughs> โอเค ก็ดึกพอสมควรแล้ว เดี๋ยวพี่แทงก็จะกลับไปนอนแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปเที่ยวกันต่ออีกนะครับผม แล้วก็ พรุ่งนี้จะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ แต่วันนี้ขอลาไปนอนก่อนนะฮะพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย